ข้าพเจ้าขอสัญญาต่อมูลนิธิ Global Hope Thailand ว่า ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ความสามารถ ตั้งใจ ร่วมกันแบ่งปันและ
โครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโดยกระบวนการรีไซเคิลอย่างสร้างสรรค์
โครงการที่เราเข้าร่วมกับมูลนิธิ Global Hope ประเทศไทยคือโครงการเยาวชนอาสาสมัคร GHT ครูก็หวังว่าพวกเราจะทำงาน ให้สำเร็จลุล่วงตามโครงการที่เราเขียนขึ้นมา และมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไปขอบคุณ
ชวนอาสาสมัครเพื่อจะนำสิ่งดีๆไปให้ชุมชนและเป็นการพัฒนาตัวเราเองด้วยถูกไหมครับ